ที่จังหวัดสุโขทัยญาติและชาวบ้านหนองหญ้าปล้องหมู่ที่เจ็ดตำบลไทยชนะศึกอำเภอทุ่งเสลี่ยมจังหวัดสุโขทัยช่วยกันจัดเตรียมสถานที่บริเวณวัดพระร่วงเจ้าประทานพรเพื่อรอรับร่างของนายธนกฤษปรากฏวงศ์อายุ สามสิบห้า ปีหนึ่งในกลุ่มแรงงานไทยที่เสียชีวิตจากเหตุปะทะในอิสราเอล โดยจะสวดพระอภิธรรมคืนนี้เป็นคืนแรกค่ะ
ที่จริงน้องเป็นอะไรรายชื่อมันขึ้นที่คนที่สิบสอง
อ๋อครับ
แต่มามาวันนี้มันขึ้นเป็นคนที่แปดคนสุดท้ายพอดีเลย
ครับ ก็ก็ก็น่าก็ดีใจกับครอบครัวด้วย <chuckles> ที่ได้มาเที่ยวแรก
ก็ดีใจค่ะ
เนาะ ส่วนการช่วยเหลือก็เดี๋ยวต้องตามตามตามระบบอะเนาะครับเนาะ
แกได้ได้แกมาก็ดีใจ
ครับ
ทหารจากกรมทหารราบที่สามค่ายสุรธรรมพิทักษ์เร่งจัดสถานที่ภายในศาลาบำเพ็ญกุศลวัดหนองยางเพื่อรับศพของนายพงศธรขุนศรีชาวบ้านหนองยางตำบลหนองยางอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดนครราชสีมาซึ่งเป็นหนึ่งในแปดแรงงานไทยที่เสียชีวิตและจะส่งกลับมาเป็นชุดแรกค่ะโดยมีเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยฮุกสามสิบเอ็ดนครราชสีมาเดินทางมารับศพจากสนามบินสุวรรณภูมิคาดว่าศพจะเดินทางถึงภูมิลำเนาช่วงบ่ายวันนี้ นางสุรังคณาขุนศรีแม่ของผู้เสียชีวิต เลือกรูปตอนที่ลูกชายเป็นทหารเกณฑ์สวมชุดทหารเต็มยศมาตั้งหน้าศพ เช่นเดียวกับที่บ้านกระแซงเมืองใหม่ตำบลกระแซงอำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษครอบครัวนายพงษ์พัฒน์สุชาติแรงงานที่เสียชีวิตก็เร่งจัดเตรียมสถานที่บำเพ็ญกุศลตามประเพณีในบ้านพักโดยศพก็จะเดินทางส่งมาถึงบ่ายวันนี้เช่นกันค่ะ
ครับก็สบายใจมั่งว่าจะได้ลูกกลับมา
ได้ลูกกลับมาเนาะ
ครับ
อ่าแล้วก็อ่าดีใจที่ทางการท่านช่วยเหลือเนาะ
ครับดีใจครับ ว่า
เรา จะศพตั้งที่บ้านเนี่ยเนาะ
ครับตั้งที่บ้านนี่แหละครับ
แล้วก็จะเก็บสวดกี่วันครับ
ก็ยังไม่ปรึกษากับ ทาง
ญาติ
ญาติเลยครับ
อ่า
ว่า ลูกเขาจะออกวันไหน ต้องรอศพมาถึงก่อนแล้วค่อยคุยกันอีกทีหนึ่ง
ส่วนผู้เสียชีวิตที่เหลืออยู่ระหว่างรอพิสูจน์อัตลักษณ์เมื่อชัดเจนแล้วก็จะส่งกลับมา ให้ครอบครัวประกอบพิธีทางศาสนาต่อไปค่ะ